แม่ใหญ่มาบอกเลิกงานแล้วจะกินอะไรดีเนาะมีหมูอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวทำหมกหมูกินดีกว่าเนาะอื้อหือพ่อใหญ่กินอย่างอร่อยอร่อยเลยอ้าวทำเองกินเองนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพ่อใหญ่ทำยังไงบ้าง นี่ จัดการเองเลยเด้อวันนี้นี่ดูสิคะทำแบบง่ายๆค่ะ เพื่อนเอาหมูมาหั่นหั่นแล้วก็ปรุงด้วยเครื่องปรุงนานาไม่ว่าจะเป็นผงนัว
ตายแล้ว
อร่อย แล้วก็ใส่พริกกระเทียมแล้วก็มีใบกะเพราด้วยนะจ๊ะ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการสับเด้อบัดทีนี้ก็ ขี้ข้านจ้ะหิวแห้ง ก็เลยเอามาหั่นหั่นแล้วก็ เอาใบตองมาห่อเลยนี่แบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปดูซิว่าจะได้กี่ห่อกี่หมกกัน น่าจะได้อยู่สองหมกเด้อเอาใบตองแบบนี้เด้อค่ะ เอาปลายใบตอง เอามาห่อเป็นสองห่อนี่จัดเข้าไป พ่อใหญ่เพื่อนก็จะพิถีพิถันหน่อยนะคะ สีสันก็ดูน่ากินนะยังว่าสุกก็น่ากินแล้ว นี่ถ้าสุกมันคงจะอร่อยกว่านี้แน่ๆเลย นี่จัดการห่อแบบนี้ค่ะ อ่ะ จัดเข้าไป การห่อหมกแบบนี้ด้วยใบตองแบบนี้ก็จะเป็น
อย่าจุ่มกันใกล้กันให้มันบางๆหน่อยก็ขยันหาเลย
แบบ บ้านๆเรานะคะถ้าเกิดว่าเป็นในร้านอาหารหรือภัตตาคารเขาก็คงจะใช้ฟลอยด์แหละเนาะ
ไม่บางเลย
แต่ว่าบ้านเราก็ใช้ใบตองในการห่อ เพราะว่าแล้วก็จะทำให้ มีกลิ่นหอมด้วย นี่ เราไม่มีไฟเด้อค่ะ เราไม่ได้จุดไฟ <laughs> เราใช้ หมกใน หม้ออบลมร้อนเอา เดี๋ยวจะคอยมาดูว่าพออบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ได้สองห่อค่ะ เอาไปหมกลงไป โอ้ยไวปานโกหก เพิ่งเอาเข้าไปในหม้ออบสุกซะแล้ว นี่เปิดออกมาเป็นยังไงบ้าง น่ากินอยู่เด้อ แต่ว่ามันจะไม่ออกสีเข้มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้เวลาอบนาน อบแค่พอสุกก็กินได้แล้วค่ะ เพราะเราปรุงรสได้อร่อยแล้ว อืม เป็นยังไงเอ่ย ได้มาสองหมกนะจ๊ะ มีสีสันน่ากิน เมนูหมกแบบนี้ก็จะนิยมทำกับ เนื้อปลา เป็นหมกปลา หมกหมู แล้วก็หมกกบ
ว้าวน่ากินมากๆ
นะคะ ก็เป็นการกินแบบอีสานบ้านเราค่ะ กลิ่นหอมของใบตองก็จะหอมอร่อยพ่อใหญ่ทำเสร็จแล้วก็เอาออกมานั่งกินที่หน้าบ้านค่ะ ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาก็จะได้เห็นด้วยแล้วก็อยากกิน อื้อหือ อร่อยใช่ไหมล่ะพ่อใหญ่ อร่อยไม่ปากนั่นยกนิ้วให้แล้ว ทำเองกินเองต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ บรรยากาศเย็นๆค่ะ มากินที่หน้าบ้าน เพื่อนๆอยากมากินด้วยกันมาได้เลยเด้อ แซ่บอยู่ใด เห็นแต่ว่าสีสันบ่ค่อยดีแต่ก็แซ่บเด้อค่ะ อร่อยดีมีประโยชน์ปรุงง่ายสะอาดปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็สิกินนำพ่อใหญ่คือกันเด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ